กลัวผู้ชายรวยบางคนมันโอ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกผู้ชายรวยไม่ต้องกลัว กลัวผู้ชายไม่มีเงินน่ะมาหลอกหล่อนเลยทำไมต้องกลัวผู้ชายรวยมาหลอกเขาหลอกอะไรหล่อน กลัวว่าเขาให้เงินแล้วแบบทิ้งหนูไปอย่างน้อยมึงได้เงิน ควรกลัวผู้ชายกระจอกควรกลัวผู้ชายขี้เหนียว ต่อให้มันมาหลอกเอาเงินมาหลอกน้องเอาไปสองหมื่นสามหมื่น อย่างน้อยฉันได้เงินอย่างน้อยเธอได้ผลลัพธ์ตอบแทน ส่วนต่างตอบแทน กลัวผู้ชายมาหลอกกลัวผู้ชายรวยมาหลอก หล่อนมีอะไรให้มันหลอกร่างกายของหล่อนเหรอหล่อนก็ไม่ต้องให้เขาถ้าหล่อนบอกว่าหนูกลัวผู้ชายมาหลอกแบบมาจ้ำจี้กับหนูหล่อนก็ไม่ต้องให้เขาไง ไม่ต้องให้เอาแต่เงินอย่างเดียว ตกลงใครหลอกใครวะตกลงผู้ชายหลอกหรือว่ากูหลอกผู้ชายวะ ทุกคนฟังเลยที่เมนะอันนี้มันเป็นการบล็อกตัวเองที่คุณจะไม่รวยเลยนะเป็นการบล็อก ล่าสุดมันมีหนังพูดถึงคนรวยที่นิสัยไม่ดีอ่ะเมย์ไม่อยากให้คุณไปดูใครดูแล้วก็พยายามจะลืมลืมมันไปบ้างนะเพราะว่าอะไรที่เมย์บอกก็คือว่า ในหนังที่มันเสียดสีคนรวยอ่ะ คุณคิดว่า คนในโลกใบนี้คนรวยหรือคนจนมากกว่ากัน ทำไมหนังเสียดสีคนรวยดูถูกคนรวยมันถึง popular มันถึงให้ความสำคัญที่สูงอย่างเช่นหนังพาราสิตที่ได้รางวัลเพราะคนส่วนใหญ่เป็นคนจน เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้รวย แล้วเวลาที่เราเอาสื่อเอาอะไรเข้าไปในสมองเป็นการที่เหมือน ผูกความรวยกับความนิสัยไม่ดีเข้าไปด้วยกัน แล้วถามหน่อยคุณจะรวยชาติไหน แล้วถามหน่อยคุณจะได้ผัวรวยไหมชาตินี้ คุณจะ manifest ให้ตายแต่คุณเสพสื่อโดยที่ไม่มีสติ หรือคุณไม่คัดกรองข้อมูล คนรวยที่นิสัยดีมีไหมมีและเยอะมาก คนที่รวยแล้วมีโอกาสบริจาคช่วยเหลือสังคมมีไหมเยอะมากเขาทำงานเงียบๆถามว่าคนมีเงิน แล้วสามารถบริจาคให้กับองค์กรการกุศลหรือให้ใครได้เยอะกว่าคนจนไหม แน่นอน เราถูกหล่อหลอมมา ให้เกลียดคนรวยคนรวยทำเอะอะนิดหน่อยก็แบบนี่ไงมึงรวย นี่ไงเพราะมึงรวยไงมันถึงทำนิสัยแบบนี้ได้ แล้วคนจนที่มันทำนิสัยเฮ่ๆมันมีเต็มเกลื่อนกลาดไปหมดทำไมไม่พูด เปิดเดินไปข้างบ้านก็เห็นแล้ว กินเหล้าสำมะเลเทเมาแต่ละวันไม่ทำการทำงานด่าเมียด่าแม่ ค้ายาทำไมไม่พูดที่พอคนรวยทำโอ้โหดังเลยคุณต้องมีสตินะ คุณจะเอาอะไรเข้าสมองคุณจิตใต้สำนึกคุณรับทุกอย่างนะเว้ย ถ้าคุณเกลียดคนรวยอ่ะจิตใต้สำนึกคุณจะบอกว่า คุณห้ามรวยเลยคุณอย่ารวยเลย เพราะถ้าคุณรวยคนจะเกลียดคุณเหมือนที่คุณเกลียดคนรวย มันเป็นละครมันเป็นหนัง